ต่างก็มีความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ และเขาก็พยายามสร้างบ้านของเขา เพื่อจะนำมาซึ่งความสุขสบาย และการอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิต แต่พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เราผู้ศรัทธาที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้นั้น สามารถที่จะสร้างบ้าน ให้กับตัวของเขาเอง ในสวนสวรรค์ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ เราจะทำอย่างไรที่จะทำให้เรานั้นได้มีบ้านหลังหนึ่งในสวนสวรรค์ พี่น้องมาฟังหะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ซึ่งอยู่ในบันทึกของอิหม่ามอะห์มัดท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มันกอรอกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดฮัตตายัคติมฮาอาชรมารอตบะนัลลอฮุละฮูกัศรันฟิลญันนะห์นบีบอกว่าอะไรครับพี่น้อง ใครก็ตามที่อ่านซูเราะห์อัลอิคลาสกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด ตั้งแต่ต้นจนจบ สิบครั้งด้วยกันอ่านสิบรอบด้วยกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบะนัลลอฮุ ละฮูคัศรันฟิลญันนะห์ อัลลอฮฺจะสร้างปราสาทราชวังให้กับเขาหลังหนึ่งในสวนสวรรค์อัลลอฮุอักบัรพี่น้องครับเป็นความดีที่ง่ายสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาใช้เวลาว่างตื่นยามเช้าขึ้นมาหรือช่วงเวลาใดก็ได้เราสามารถที่จะ สร้างบ้านของเรา ในสวนสวรรค์ถ้าเรากระทำโดยการอ่านกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดสิบครั้งพี่น้องครับและมันอาจจะเกิดคำถามขึ้นมาว่าหากเราอ่านครั้งเดียว ในชีวิตนี้ก็พอหรือว่าเราอ่านหลายสิบครั้งเนี่ยอ่านยี่สิบสามสิบครั้งห้าสิบครั้งเนี่ย การอ่านเนี่ยเราจะได้ผลตอบแทนยังไง ท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้นั่งฟังท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวเช่นนั้น ก็จึง กล่าวถามท่านนบีว่าอิดันนัสตักซิรกุซูรันยารอซูลุลลอฮ์คือถ้าเราอ่านล่ะนบีถ้าเราอ่านมากเนี่ยเราจะได้ ได้ราชวังเพิ่มขึ้นอีกไหมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบคำถามท่านอุมัรบอกว่าอัลลอฮุอักซัรวะอัตยับ แท้จริงแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาให้มากและเป็นผู้ให้อย่างดีด้วยฉะนั้นพี่น้องครับเราอยากได้บ้านที่ดีบ้านในสวนสวรรค์หรือราชวังให้อ่านกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดสิบ ครั้งแล้วเราก็จะได้บ้านหนึ่งหลังได้คฤหาสน์หนึ่งหลังและได้ราชวังหนึ่งหลังนี่แหละครับเป็นผลบุญ อย่าง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนให้กับบรรดาผู้ที่กระ